จะมาเทรดตามแทงเทียนนะทุกคนเนาะด้วยงบสิบเหรียญนะทุกคนเนาะสิบเหรียญเอาเลยทามิดจะเอาอินไปเลยเนาะทุกคนเนาะเอาอินไปเลยสิบเหรียญเนาะเบอร์ว่าจะสร้างกําไรดับบอลนะให้ติดตามเบอร์เนาะออเดร์นี่ได้ทําการกดซื้อเนาะเบอร์ว่ามันจะขึ้นดับบอลเนาะอันนี้แมนจาวิเคราะห์ตามแทงเทียนเนาะสำหรับตัวทองคําำนะทุกคนเนาะสำหรับทองคําถ้าว่าเพืใครที่ติดตาม youtube ของข่อยหรือว่าติดต่องข่อยเนาะจะเข้าใจเลยว่าเป็นอย่างจะกดซื้อเป็นอย่างกดขาย สาเหตุที่ตามซื้อเพราะว่าแห่งซื้อคึมาหลายเขาสังเกตเบิ้งแทงเทียนตัวกอนานนี่เนาะกรณีแบบนี้ในส่วนใหญ่จะขึ้นเบ็้เขียวได้เนาะประมาณหนึ่งแทงหรือว่าณสองแทงเนาะโอเคเนาะวินไปออเดอ้วยธมิดเนาะเกี่ยมเบิ้งออเดอร์ที่สองนเนาะเกี่ยมเบิ้งออเดอร์ที่สองอ,อ,อ,อันนี้จ่าบราติตรับบรติตรอนเนาะเป็นคลิปสดๆให้ลหลายๆคนในเบิ้งถ้าว่าบราิษัทเบิ้งใน YouTube จะเป็นคลิปยาวเนาะถ้าว่าในทิกตอกจะเป็นคลิปสั้นอ่ายเกี่ยมเบิ้งออเดอร์นี่นาะทุกคนเนาะ ประมาณสามวีเนาะจึงกดออเดอร์เนาะทุกคนเนาะต้องเทรดออเดอร์สามวีเนาะจึงมันแจเนาะทุกคนเนาะเก้าเหรียญเนาะเก้าจำห่าวเดนี่เนาะโอเคกดออเดอร์เลยตามซื้อขึ้นไปอีกบันึงเนาะพะว่าแห้งซื้อยังมีหลายเนาะกรณีเป็นแทงเทียนเป็นี่เนาะส่วนหลส่วนหลายจะขึ้นปิดเขียวได้ประมาณหนึ่งแทงหรือว่าสองแทงเนาะทุกคนเนาะให้ติดตามเบิรงว่ามันจะเป็นไปตามบทเรียนคอเบอร์เนาะอันนี้แมนเฮาเทรดตามสูรคอเองเนาะบบได้ เอามาจากบานอื่นใดเนาะคือเฮาเทรดตามสูตรเขาเองเบิรงว่าสู้แทงเทียนนี่จะจะวินสร้างกําไดรดะเบิดเนาะให้ติดตามเบิรงเนาะสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากเรียนอ่าคอร์สแทงเทียนก็สามารถลงทะเบียนเฮียนได้เนาะตัวนี้คอร์สแทงเทียนตัวนี้แมน่นราคาแมนหนึ่งพันเหรียญเนาะถ้าว่าผู้ใดที่ต้องการเรียนเป็นสมัครอ่าทักมาสุดตัวได้เนาะหนึ่งพันเหรียญเนาะถ้าว่าผู้ใดที่บ่สนใจอยากเรียนก็เบิรงตามยูทูบในก็ได้เนาะ ไอเกมเบิ้งออเดอร์ต่อไปเนาะจะไปแปดอะไปแปดเหรียญเลยเฮาจะบไใส่อินดิเคเตอร์เนาะทุกคนเนาะจะใส่แท่งเทียนอย่างเดียวเนาะโอเคเนาะออเดอร์นี้เนาะสามวิมันจะกดออ,อเดอร์เนาะทุกคนเนาะอะ่าได้กดอ,ออเดอร์แล้วเนาะเบิ้งว้าออเดอร์นี้จะเป็นไปตามที่เฮาวิคอบบอลเนาะให้ติดตามเบิงนะ้งเนาะติดตามบนะํากันต้องเบิ้งตอนประมาณสามวิเนาะจะหู้ว่ามันจะขึ้นหรือว่าจะลงนะเนาะเฮาเบิ้งตามแทงเทียนเฮาจะเข้าใจเลยว่า แหงซื้อแหงขายของแดงเทียนมันมีลักษณะแบบไหนทว่ารุณที่ได้เหียนจะเข้าใจเนาะลและแ่งเทียนมันปิดอยู่ในซัมนี่แลวมันจะเกินย่างไใน,นะคนเราจะได้อธิบายไปเลยในคอร์สของเราเนาะโอเคเนาะเดือนนี้นระาจะลงมาได้เนาะทุนเนาะ,ะวินไปงามๆเนะาะคุณเนาะจ้างงบสิบเหรียญตัวนี้ได้สามสิบวกเหรียญก็ถือว่าได้กําไรเกินเป้าแล้วคุเนาะจะไปอีกประมาณจักหนึ่งออเดอร์หรือว่าสองออเดอร์เขาจะหยุดเนาะคุเนาะเบอร์ว,ว่า สิบเหรียญนี่นะจ่าสมารถสร้างกําไรทํากําไรนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ให้ติดตามเบอร์เนาะหากเกี่มเบอร์ออเดอร์นี่เนาะประมาณสามวี่เนาะจะกดออกเนาะและหลายคนที่บอกว่าเทรดอ่าทอนบ่ได้อ่าบ่มีจริงเนาะทุกคนเนาะเงินสดๆไม่มฮะเทรดเขาสมัครที่จะทอนออกได้โอเคเนาะตามซื้อเลยออเดอร์นี้เนาะตามซื้อขึ้นไปเนาะอ่าเบิ่งว่าจะสมัครขึ้นในบ่ออเดอร์นี้เนาะเพราะว่าอย่างจริงตามซื้อเนาะเขาเบิ่งจากแท่งเทียนตัวก่อนนห้านี้เทียนแดง กรณีเทียนแดงมันมีไส้ย,ยุลุมไมโคาแห้งซื้อพยายามที่จะเข้ามาไหลสมาธิจะตามซื้อได้เนาะหลายคนที่เข้ามาเทรดเสียบ่ได้กําไรแล้วไปโทษคนอื่นเนาะสิ่งสําคัญก็คือต้องโทษตนเองดีกว่านะทุกคนเนาะโทษตนเองดีกว่าเ,เงาิน่าตนเองบอ่เข้าใจย้อน่าตนเองบอ่มีความรู้จึงสมาธิจะเสียเนาะโอเควินได้กําไรเนาะหลายหลายออเดอร์เติมเลยจกงบสิบเหรียญตัวนี้ได้ 40ซองเหรียญก็ถือว่ามีกําไรหลายสมควรนะคุณนอนหลายสมควรอ่าไปอีกจากน้อยเนาะประมาณจากนะักหนึ่งออเดอร์เนาะคุณนอนจักหนึ่งออเดอร์ยังไม่ได้เสียเนาะตั้งแต่ไปเมื่อกี้เนาไม่ได้พลาดเนานะยังไม่ได้พลาดอ่าเกมเบิ้งต่อไปแน่นอนการเทรดเนานะจะมีได้มีเสียเนาะม่เอาอยเขาว่าเราจะได้เสมอไปบางไม่เขาก็เสียบางไม่เขาก็ได้เนาะอ่าเกมเบิ้งออเดอร์นี่เนาะตามขายเนาะคุณนอนเบิ้งว่ามันจะลงมาในบ่อเนาะตามขายเด้อออเดอร์นะี่ตามขายสนะังเกต แทงเทียนตัวสีเขียวเนาะมันขึ้นไปปิดอยู่บนปลายไส้ของแทงเทียนตัวกอนานนี่เนาะแล้วมันบอสมาที่จะทะลุข้ามส่วนนั้นไปในนอนมันจะดิดลงมาเป็นแดงก็เลยตามขายเนะาะบอกว่ามันจะลงมาในบ่นอนาะตามบทเทียนขอเนาะย้ำเนาะถ้าเ่าู่้ใดที่จะมาเหียนครเนาะ 1, หนึ่งพันเหรียญจึงมาเหียนได้เนาะถ้าว่าบมี 1, หนึ่งพันเหรียญเหมือนจะบอสอนเนาะอันนี้สําคัญหลายเนาะแต่และมือนี่เขาจะเทรดเก็บกําไรมือละน้อยทุกมือทุกมือเนาะถอนออกทุกมือ เกี่ยมออเดอร์ต่อไปออเดอร์สุดท้ายนะทุคนนอะเกี่ยมออเดอร์สุดท้ายการเทรดต้องได้ฝึกหลายๆเนี่ยคุณนต้องฝึกหลายๆต้องเข้าใจด้วยตัวเองต้องเข้าใจแท่งเทียนแท้ๆเน่ะจึงสมารถที่จะสร้างกาไรเนาะกว่าเจ้าไปเทรดในครับในก็ตามในกระดานเทรดใดก็ตามถ้าว่าเจ้าโบกเท่งเทียนเจ้าจะโบสามารถสร้างกาไรได้เนาะโอเควันนี้เนาะตามซื้อขึ้นบันนึงเนาะเบื่อวาจะขึ้นแนบเนาะ เพราะว่าแห้งขายยังมีหลาเนาะเดือนนี้เป็นออเดอร์ที่ลังเลใจเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าได้กดซื้อขึ้นไปเบอร์ว่าจะขึ้นได้บอลเดือนนี้เป็นแทงที่บ่มันใจปันไดเพราะว่ามันมีไส้เทียนอยู่เทิงเนาะไส้เทียนตัวนี้มันขึ้นไปปิดอยู่บอลป้ายแทงเทียนแดงค่ะเนาะเบอร์ว่ามันจะสามารถทะลุขึ้นในบอเนาะเบอร์วีสุดท้ายเนาะทุกคนเนาะติดตามเบอร์เนาะโอเควินอ่าได้กำไรเนาะ จางงบสิบเหรียญได้กําไรขึ้นมาหลายเนาะทุกคนนอนได้กําไรขึ้นมาหลายตอนนี้ได้ห้าสิบสามเหรียญเนานะห้าสิบสามเหรียญจากงบสิบเหรียญก็ถือว่ามีกําไรหลายสมควรเนาะอันนี้คือการเทรดของค่อยเนาะสำหรับผู้ใดที่จะไม่เฮียนเนาะต้องมีหนึ่งพันเหรียญจึงสมัครไมาเฮีนยนนำค่อยได้อันนี้บมได้แนะนำมาได้สักส่วนเนาะอันนี้เป็นเทคนิคของค่อยถ้าว่าผู้ใดอยากเฮียนก็สม,มัครมาเฮียนบ่อยากเหียนก็กเป็นอย่างโอเคเนาะเกลียมเบิออร์ออเดอร์ต่อไป กรณีใดกดซื้อขึ้นไปอีกบันหนึ่งเนาะยังมั่นใจว่ามันจะขึ้นไปต่อเนาะกรณีเป็นแบบนี้ส่วนหลายเด้อส่วนหลายตามที่ค่อยเคยเทรดกรณีมันทุบลงมาปุ๊บเนาะแล้วมันปิดมันปิดอยู่บนเครื่องกลางของเนื้อเทียนเนาะไม่ขวาเทียนหัน50%มันออกเป็นเนื้อเทียน50%มันออกเป็นไส้เทียนไม่ขวาแห้งซื้อยังเข้ามาไหลสามารถที่จะตามซื้อใดเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือเทคนิคของค่อยสําหรับการเทรดของค่อยเนาะเบิงน้ำกันเบิกงวจะวินได้บอเนาะ นน,นั่นการเทรดเนาะแนะนำให้ศึกษาให้ดีเนาะจึงขมาเทรดทาวาแปรทีความมู้ยังบ่แน่นความมู้ยังบ่พอแนะนําให้ศึกษาเติมเนาะศึกษาเติมอันนี้บ่ได้แนะนำไผ่เปอได้ซักส่วนไผ่เนาะการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะต้องลงทุนด้วยความมู้เนาะทุกคนเนาะ